สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมฮะนี่คือตีสิบเดย์ครับ วันนี้ท่านผู้ชมฮะอยากจะให้ท่านผู้ชมได้ลองทายเกี่ยวกับแขกรับเชิญของเรานิดหนึ่ง ท่านผู้ชมลองทายดูซิว่าแขกรับเชิญของเราเขามีอาชีพอะไรโดยการดูจากภาพสองภาพนี้ครับอ่ะดูครับ นี่สองคนนี้นะฮะ ท่านผู้ชมคิดว่าน่าจะมีอาชีพอะไรรูปหล่อ
แพทเชื่อว่าหลายๆคนทางบ้าน
อืม
น่าจะเดาได้นะคะว่าน่าจะเป็นนักแสดงหนุ่ม
อืม
ในแบบ
อืม
อินฟลูเอนเซอร์
อืม
ยูทูบเบอร์
โอ้โห
อ่าต้องเป็นอะไรอย่างนี้แนวแนวนี้เพราะเขาหล่อมากคุณอา
น่าจะเข้าเขาแบบนั้นทั้งหมดเลย
ค่ะ
ถ้าความจริงคือเป็นอย่างนั้น เพราะความจริงไม่ใช่ครับ
อ้าว
ผิดทั้งหมดครับ เอ่อแต่ว่า อาจจะไม่เฉลยเองตอนนี้ อยากจะให้ทั้งสองหนุ่มหล่อคนนี้มาเฉลยเองว่ามีอาชีพอะไรเอ่อให้เขามาตอบเลยดีกว่า
อืม
บอกชื่อเลยครับ ขอเชิญพบกับมาร์ควงศิลป์และณุ พงศรัณย์เชิญครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับเชิญครับ เนี่ย หนุ่มวัยรุ่นรูปหล่อ
มาร์คและคุณนุ
มากละ
ครับ
หนุนะฮะโอเค
เชิญเฮ้ย
อ่า เนาะ
กระชุ่มกระชวย
ท่านผู้ชมเห็นตัวจริงแล้วลองทายอยู่ในใจถ้าถ้าท่านรู้จักแล้วก็ก็ไม่ต้องไม่ต้องทายแล้วฮะเรารู้อยู่แล้ว
เพราะว่าเขาน่าถ้าอย่างนี้เรารู้จักแล้วล่ะ
อย่างนี้ต้องรู้จักแล้วเนาะ
เขาดังมากคุณอา
แต่สำหรับท่านที่อาจจะไม่รู้จักอ่าแนะนำตัวเองหน่อยครับ
สวัสดีครับผมมาร์ควงศิลป์ครับเป็นอ่าหัวหน้าวงหมอลำครับเป็น พระเอกหมอลำครับ
เป็นพระเอกหมอล
พระเอกหมอลำมาร์ควงศิลป์พระเอกหมอลำปรบมือได้ครับปรบมือได้ครับท่านที่สองครับ
ครับผม
สวัสดีครับผมณุ พงศรัณย์พระเอกชุดดำศิลปินภูไทครับผมเป็นพระเอกหมอลำเหมือนกันครับ
ำพระเอกหมอลำนี่ไง
พระเอกหมอลำ ปรบมือได้ครับอ่าโอเค เนาะ ทำเออไปไปไม่มาทำไมถึงไปเป็นพระเอกหมอลำเดี๋ยวเริ่มที่มาร์กก่อนกันแล้วกัน
อ๋อก็คุณพ่อครับคุณพ่อตั้งวงหมอลำตอนประมาณป ห้าครับ
ตอนที่เราอยู่ป ห้าโอ
ครับผมก็แต่ก่อนก็ยังไม่ได้เป็นพระเอกครับก็เป็นไปขึ้นใส่ชุดอ่าเพชรแบบนี้ครับขึ้นไปฟ้อนกับพวกพี่ๆที่เขาเป็นพระเอกหมอลำอยู่แล้วครับ
้ อืม
ครับก็เลยชื่นชอบ <laughs> แล้วคราวนี้ก็เรียนจบมาไม่อ่าก็ไปเป็นคุณครูอยู่แป๊บหนึ่งครับเรียนจบครูมาก็
จบครู
ครับ
ครูมาร์ค
<laughs> ครับไปเป็นครู
ครูมาร์กเออใช่ไหม
ครูมาร์ค
ครับ ครับไปเป็นครูแป๊บหนึ่งแล้วก็เออพอดีที่วงพระเอกเขาลงไปพอดีครับก็เลยพ่อก็เลยให้มาแทน ครับก็เลยได้เป็นพระเอก
อ้าว แล้วเรา
อืม
ไม่ได้ทรงไม่ได้ซ้อมอะไรแล้วขึ้นไม่ได้เลยเหรอ
ก็ ก็ทุกเสาร์อาทิตย์ปกติก็จะไปอ่ากับพ่ออยู่แล้วครับ
ไปฝึกกับพ่ออยู่แล้ว
ครับก็ไปไปไปขึ้นเวทีด้วยตลอดครับอันนี้ก็เลยออกจากครูมาครับก็ก็เลยมาเป็นพระเอกหมอลำช่วยพ่อครับ
มาช่วยพ่ออ่าเนี่ยฮะโอเคนี่คือมาร์ค
ครับผม ครับ
นะครับ นุครับ
เส้นทางการเป็นหมอลำของผมนะครับผมเป็นคนที่ ชอบพ่อ เพราะว่าพ่อเป็นคนที่มีเสียงเป็นเอกลักษณ์และก็ไม่มีใครเหมือนนะครับ ตอนนั้นผมเป็นเด็กพ่อไปแสดงที่บ้าน
อืม
ตอนนั้นพ่อมีเอ่อมีวงตอนนั้นพี่มาร์กน่าจะเป็นพระเอกแล้วครับ
อืม
อ๋อ
และคราวนี้คนแถวบ้านก็จะไปดูพ่อเยอะเลย ผมก็เลยตัดสินใจว่าอู้สักวันหนึ่ง
บอกว่าพ่อพ่อพ่อนี่ขออนุญาตนะฮะสำหรับท่านอยากจะ
พ่อของพี่มาร์ค
พ่อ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 ไม่มาก
ใช่ครับ
พ่อวี
พ่อวีระพงศ์ครับ
พ่อวีรพงษ์วง
อ่
ใช่
ศิลป์หัวหน้าวงคณะศิลปินภูไท
า
ใช่ครับผม
นะครับอันนี้เอาละหนูก็จะได้เล่าต่อว่าท่านคือใครเอาละ
ครับ คือพ่อนี่คือเป็นคนที่มีเสียงเป็นเอกลักษณ์แล้วก็ไพเราะมากนะครับ
อืม
ผมก็เลยเห็นพี่ๆบนเวทีผมก็ตัดสินใจว่า สักวันหนึ่งผมต้องทำแบบนี้ให้ได้ ผมก็เลยไปสมัครกับพ่อเลย
อืม
อืม
ครับผม
แล้วก็ได้เป็นพระเอก
ใช่ครับ
โอ้
คู่กับพี่มาร์ค
นะฮะ
ครับ
เลย
ก็
พี่มาร์คปีนี้เท่าไหร่คะอายุพี่มาร์คสิบเท่าไหร่คะ
สามสิบเอ็ดครับ
ฮะ
ละอ่อนเลย
สามสิบเอ็ด
ครับ
เฮ้ย
ทำไมดูดูเป็นเท่าไหร่
นึกว่าสิบแปด
อายา
ครูมาร์ค
ครับ
อันนี้อันนี้เขาเรียกหลอกชม
เออ
นะฮะหลอกชม
จะไปหลอกเขาทำไมล่ะชมจริงๆแล้วพี่นุล่ะคะ
เอ่อจากใจจ้าใช่ หนู
นุยี่สิบแปดครับผมอายุยี่สิบแปด
โอ้
อื
ย
แต่พี่มาร์กจะละอ่อนกว่า
ม แล้ว
โอ้โห
และอ่อนทั้งคู่
ละอ่อนอ่านะเวลาขึ้นเวทีก็จะเป็นอย่างนี้เพื่อเป็นการเฉลยแล้วก็พิสูจน์ความจริงว่าทั้งคู่เป็นพระเอกหมอลำจริงๆนะฮะมาร์ควงศิลป์ก็เป็นลูกชาย
ใช่ครับ ครับผม
อือหือ
นะครับ อือหือ
ซึ่งวันนี้ไม่ได้มาแค่สองคนค่ะคุณอา
อืม ใช่
วันนี้มาครบทีม
มาครบที
ครับผม
นางเอกก็มา
อ่า
พ่อก็มา
อ่า
นี่
แม่มาว่ะ
เอาไม่ค่ะ
เอาพ่อไม่มาแม่มามานะโอเค
ค่ะ อืม
โอเค <laughs> ก็จะได้พบกับแพรวดาวพราวเดือนศิลปินภูไทยและเจ้าของวงคุณพ่อวีรพงษ์วงศิลป์ครับ
สวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดีครัับคุณพ่อครับสวัสดีครับโอเคสวัสดี
บ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ท่านนี้จะต้องเป็นแพรวแพรวดาวพระ
อันนี้พาวเดือน
พราวเดือนนะฮะคุณพ่อขออนุญาตคุยกับสาวๆก่อนนะครับ
ครับได้ครับ
ครับ
จุดเริ่มต้นของเรามาอยู่ในวงของคุณพ่อได้ยังไงคะ
จะยังไง
จริงๆแล้วคือตอนนั้นคือหนูกับพาวเนี่ยเป็นเด็กกิจกรรมอยู่แล้วค่ะพี่แพทคือชอบร้องชอบรำชอบเต้นอยู่แล้วค่ะตั้งแต่เด็ก
อืม
ก็เลยมาสมัครกับคุณพ่อมาขอโอกาสจากคุณพ่อเป็นนางเอกหมอลำแล้วก็ในในตอนนั้นคือฐานะทางการเงินไม่ได้ดีมากค่ะเพราะว่ารายได้เข้าทางแม่คนเดียว
อืม
ก็เลยต้องเสียสละให้น้องสาวคนเล็กมีน้องสาวอีกคนนึง
อืม
ใช่ค่ะมีน้องคนสุดท้องอีกคน
อืม หมายถึงเราก็ชวนกันมาทั้งสองคนเลยเหรอคะ
ใช่หนูเนี่ยชวนน้องพาวมา หนูเป็นพี่พาวเนี่ยเป็นน้องคนที่สองก็เลยเสียสละ
อ๋อ
ให้น้องสาวคนเล็กเรียนค่ะแล้วก็สองคนนี้ก็มาหางานทำก็เลย
อ๋อ
มาขอโอกาสจากคุณพ่อมาเป็นนางเอกหมอลำ
สวยเลย
สวยเลยเราไปดูนะฮะนี่นะฮะเอ่อ
เกินเรื่องไปมาก
แต่ แต่กี้นี้แต่กี้นี้ได้ดูรูปของพระเอกในชุดอลังการนะฮะนี่มาดูนางเอกจริงๆในชุดอลังการแล้วไปดูภาพ วัยรุ่น นะครับ
นี่พี่แพรว
ใช่ค่ะ
นี
เออคนไหนแพรวคนไหนแล้วแล้ว
่ อ่านี่พี่แพรวนี่
นี่
ตัวเล็กๆค่ะคุณอา
แล้ว
ตัวเล็กตัว
หนูเป็นเด็กตัว
เอาใจเย็น
เล็กม
เล็ก
เดี๋ยว
าก
ๆ
พี่แพรวน้ำหนักเท่าไหร่คะ
ตอบตรงนะ
อยากจะเรียกว่าน้ำหนักไหมคะพี่แพท
อะไรเหรอทำไมมันไม่มีเลยเหรอมันยังไงล่ะ
สามสิบแปดค่ะ
สามแปด
สามแปด
สามแปดนี่ขาข้างหนึ่งก็หกสิบสามห้าแล้วเนี่ย
จริง
อันนี้
คุณนะไม่คุณนะไม่ได้พูดคุณนะพูดเรื่องจริง แต่คุณนะเอามาพูดเล่นไงนะคะเออ
เอา สามแปดเองอุ้ยตายสูงเท่าไหร่ครับ
ใช่ค่ะ ร้อยน่าจะร้อยห้าสิบสาม
ถูกแล้ว ถูกแล้วที่เขาน้ำหนักเท่านี้ balance ถูกต้อง
เออมันมันมันได้สัดส่วนกันพอดีลูกนะเนาะอายุเท่าไหร่แล้วครับแพรว
จะเข้ายี่สิบห้าแล้วค่ะ
ยี่สิบห้าแล้วโอ้เบญจเพสพอดีเลย
แฟนรายการตีสิบเดย์นะคะ ที่อยากจะชมรายการย้อนหลังนะคะ ก็สามารถติดตามรายการได้นะคะ ที่ YouTube Channel สองพันยี่สิบ ENTERTAINMENT นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดี ๆ จากรายการตีสิบเดย์ค่ะ